วันนี้นะครับมีข่าวดีมาแจ้งนะครับผม ข่าวดีนะครับก็คือ R7 นะครับได้ปรับเปลี่ยน Gift Voucher แล้วนะครับ ตอนนี้จาก ซับดาวหรือว่า Gift Voucher นะครับที่เป็นเงินดาวน์ให้ลูกค้า ที่ทางเซลล์นะครับหรือว่าทางสาขามีให้นะครับ จาก 26,000 บาทนะครับเป็น 41,000 บาทแล้วนะครับผมสำหรับ ปีนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถนะครับสอบถามได้นะครับผมก็ตอนแรกนะครับถ้ามี gift voucher 26,000นะครับก็ใช้เงินออกรถ 7,900 บาทนะครับ ก็สามารถออกรถ R7 ได้แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับก็มีซับดาวอยู่ 41,000 บาทนะครับก็ ใช้เงินออกรถน้อยกว่าเดิมนะครับหรือว่าเครดิตดีก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งตารางผ่อนไว้ให้นะครับและ ID Line ไว้ให้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับ R7 นะครับก็มี2สีนะครับผมสีน้ำเงินและสีดำนะครับผม เป็นตัวสปอร์ตนะครับ700 cc ที่ยอดฮิตนะครับที่ ผู้คนมือใหม่นะครับค่อนข้างที่จะ สนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าด้วยดีไซน์นะครับและ ท่านั่งที่เป็นสปอร์ต เหมือนรถสนามนะครับผม แต่จริงๆ R7 ก็ใช้ในการแข่งขันค่อนข้างเยอะนะครับในหลายๆรายการนะครับผม บอกเลยว่ารอบต้นไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ ด้วยเครื่องยนต์700 cc นะครับ2สูบ cross-plane นะครับแรงต้นค่อนข้างที่จะ ดีมากๆนะครับ torque หนักนะครับผม มีทั้งหมด2สีสีน้ำเงินนะครับความโดดเด่นก็คือโช้คจะเป็นสีทองนะครับผม ส่วนสีดำก็จะเป็นโช้คดำนะครับให้ความดุดันคนละแบบนะครับผม มีรถให้ลอง test ได้นะครับก็สามารถเข้ามา test ได้นะครับผม ใครที่กำลังมองหานะครับหรือว่าตัดสินใจนะครับผมก็สามารถ ทักมาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ผ่อนต่อปีก็ไม่แพงนะครับก็ สูงสุดถึง5ปีหรือว่า60เดือนนั่นเองนะครับ สำหรับตัวผมนะคิดว่า สีดำแต่งต้องคุมโทนดุๆหล่อๆสีน้ำเงิน ก็โดดเด่นในเรื่องของโช้คนะครับก็แตกต่างกันคนละแบบนะครับอยู่ที่ความชอบนะครับผม แต่ปีนี้ผมว่าน้ำเงินค่อนข้างที่จะ เด่นกว่านะครับเพราะว่าตัวผมชอบโช้คสีทองอยู่แล้วนะครับ ถอดกระจกนะครับ ท้ายสั้นนะครับท่อใบหนึ่งนะครับใส่กันสะบัดจบเลยนะครับผมหล่อเหลาเอาการนะครับ แต่อาจจะไม่เป็นมิตรต่อสายซ้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า สายซ้อนอาจจะต้องนั่งก้มนะครับ นั่งหมอบมาที่ตัวถังนะครับผม แต่ผู้ขับขี่นะครับ ได้ท่านั่งที่สปอร์ตนะครับ ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับ เวลานั่ง บางคนก็ใส่เป็นเกียร์โยงนะครับทำให้ท่านั่งดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม ก็โปรโมชั่นนี้นะครับได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ R7 ก็ทัก ID Line มาที่ UpExtra ได้เลยนะครับผม พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ สำหรับ gift voucher 41,000 บาทนะครับ เห็นไฟดวงแค่นี้นะบอกเลยว่าตอนคืนนี่สว่างแสบตาเลยนะครับ โดดเด่นนะครับ โดดเด่น ก็ถ้าใครอยากเข้ามาทดสอบนะครับ ก็เราจะให้ขับวนรอบโชว์รูมนะครับ กี่รอบก็ได้นะครับ หรือถ้าใครยังคิดว่ายังจับ feel รถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาขี่ออกไปด้านนอกนะครับผม เพื่อให้รู้จักตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางเรานะครับฟรีคอร์สอบรมการขับขี่2คอร์สให้ฟรีนะครับ basic และ advance นะครับ ฟรีค่าแรงเช็คระยะรอบแรงให้นะครับ ส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะครับผม จัดไฟแนนซ์ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ แล้วมาอัปเดตโปรโมชั่นต่อไปนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ